สวัสดีครับ นี่ก็จะมานั่งเตรียมอุปกรณ์นะครับผม เราจะมาต่อสาย shock lead ครับผม ต่อสาย shock lead ไว้ ใช้ตกปลากันนะครับ วันหยุด ช่วงนี้ก็จะมีงานบ่อยๆครับผม หมดหน้างานวัดก็จะหยุดพักสักสองสามวันก็ไปหาตกปลากันครับ ที่นี่เราจะมาต่อ สาย shock lead กล้องมันก็ไม่ค่อยชัดนะ เพิ่งไลฟ์สดครั้งแรกครับผม ต่อสาย shock lead ใช้เงื่อน เอส จี นะครับ ก็จะเป็น สาย ของเซเซอร์สายเบอร์ หนึ่งจุดห้า นะผมเป็นสาย พี อี หนึ่งจุดห้า เราก็จะมา ต่อ shock lead ไว้ใช้งานครับผม ก็จะใช้ปลายสายนะครับไปพันที่ มือจับนะครับที่ knob นะครับ พัน พันไว้ให้ตึงครับผมให้ตึง เพื่อที่จะง่ายในการต่อนะครับ พันเสร็จแล้วนะครับผม พันเสร็จแล้วเป็นสายของซีเซอร์ หนึ่งจุดห้าครับผม ถักแปด แล้วก็เป็น สายฟูโรครับผมฟูโรคาร์บอน ผมใช้ของตัวนี้ครับผมใช้ธรรมดาธรรมดาตัวนี้ฮะ สายตัวนี้ สี่จุดห้า ครับ ยี่สิบเอ็ด ปอนด์กว่าๆหน่อยครับผม ไลฟ์สดครั้งแรกครับผม ครั้งแรกอาจจะติดขัดอยู่บ้าง นี่เราก็จะมาต่อเงื่อน เอส จี กันนะครับผม เอส จี knob เหลือปลายไว้ประมาณสองนิ้วนะครับผม ปลาย พี พันไปเรื่อยๆผมพันสลับข้าง พันไปเรื่อยๆ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบรอบก็ได้นะครับ พัน พันไปเรื่อยๆ ต้องให้แน่นนะครับผม พันแน่นๆ มันจะ วัดปลาแล้วมันจะไม่หลุด สายแบบนี้โอกาสขาดน้อยมากครับผม เทียบกับสายที่พับแล้วพันแล้วก็สอดเข้าไปเนาะ มัน ไม่เคย ไม่เคยเจอปัญหาขาดเลยครับ เวลาวัดปลาแบบปลากัดแล้ววัด ถ้าเป็นสายพับอะครับ เมื่อก่อนนี้ใช้ต่อแบบพับเอา ขาดง่ายมากครับ วัดปลาตัวใหญ่ๆหน่อยหนักๆ ปึ๊กเดียวแบบ ขาดคามือเลยครับ ขาดตอนวัดส่วนมาก แต่ถ้าเป็น เอส จี Knob ตัวนี้มัน ผมไม่เคยเจอขาดคามือนะครับ มันเป็นเงื่อนที่ตรงเลยครับผม เป็นสายตรงเลย ไม่ ไม่งอ ส่วนมากที่ขาดมันจะขาดตรงที่เราพับ พับสายครับผม ขาดตรงที่พับ พับแล้วก็สอดเชือกเข้าไปนะฮะ เดี๋ยวจะลองทำคลิปที่แบบว่าพับสายให้ดูอีกทีนะครับผม พันไปเรื่อยๆครับผม อ๋อ ไอ้นี่หลุด ได้แล้วนะครับผม ก็พันมา สามสิบรอบก็จะได้ประมาณแบบนี้ครับ พอพันมาได้แล้วก็แกะไอ้ตัวนี้ออก เราพันพันหนอบไว้นะผม ที่เราพันปลายพันหนอบไว้ แกะออกแล้วก็กลับด้านปลายคันเบ็ดนะครับ กลับมาไว้อีกฝั่งหนึ่ง คือฝั่งตรงนี้ครับ หันไปมาฝั่งตรงกันข้าม เสร็จแล้วมันก็จะได้ปลาย ปลายสายตัวนี้ครับขึ้นตามตามสายไป เราก็จะใช้ปลายส่วนนี้ครับ มาพันเข้าไปแบบนี้ครับ มัดเป็นรอบนึงก่อน กันมันคลายครับผม มัดนะครับดึงแน่นเลย ครับทีนี้เราก็จะมาพันย้อน พันย้อนสายครับผม พันย้อนสายแบบนี้ เป็นเงื่อนที่มัดค่อนข้างยากนะผมต้อง ศึกษาหน่อยเทียบกับแบบพับเนาะแบบพับจะมัดง่าย อันนี้เรา มัดต้องใช้ต้องฝึกเอาหน่อยครับผม นะครับพันพันกลับมาแล้วก็ดึง ให้มันขนานกันมาแบบนี้ครับผมแล้วก็จับไว้ แล้วก็ใช้ปลายตัวนี้ครับผมพันย้อนกลับมาอีกครั้งนึง คือมันหลายขั้นตอนครับผม ผมกว่าจะมัดเป็นก็เพื่อน ตีมือไปหลายรอบครับคนที่สอน <laughs> กว่าจะทำเป็นนี่ ขาดไปเยอะครับวัดขาดไปเยอะแต่เงื่อนนี้ตั้งแต่ ได้มาครับก็ใช้เงื่อนนี้มาตลอดเลย พันพันย้อนกลับมาครับ เอส จี Knob ลอง ลองลองฝึกกันดูนะครับ ช่วงนี้หน้าหนาวว่าปลาอ้วนนะ ปลาช่อน ปลาช่อนจะอ้วน มัดเอาไว้ตีเหยื่อเขียดสดครับผม แล้วเราก็ดึงปลายส่วนนี้นะครับ ดึง ดึงให้แน่นเลย นี่ได้แล้วครับผม เอส จี Knob มันจะเป็นสายตรงเลยครับ สายจะไม่งอ เราจับสายลีดกับสาย พี อี สายหลักนะครับ ดึงให้แน่นแล้วผม ดึง แน่นปึกเลย นะครับผม ต่อแบบเป็นตรงครับ สายตรง สายไม่พับ สายที่ขาดครับ มันจะเป็นสายพับอะ เวลาวัดปลาแล้วปึ๊ดเลยขาด สวัสดีครับ สามพัน คนที่ดูอยู่นะครับ สามพัน คนที่ดูนาทีอยู่ตอนนี้นะครับ เดี๋ยวไวๆนี้ครับผม จะมีคลิปใหม่ๆมาให้ดูครับผม ทั้งยิงปลาแล้วก็ตกปลาด้วยครับ นี่เราผูกเงื่อนครับผม ต่อสาย shock lead เอาไว้ใช้งานนะครับผม เป็นสายซีเซอร์ หนึ่งจุดห้า กับสาย shock lead ยี่สิบ ปอนด์ครับ เอาไว้ตีเขียดสดปลาช่อนครับผมโอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม เราก็จะใช้สายหน้ายาวหน่อย เพราะว่าอาจจะมัดบ่อยนะครับผม ใช้อยู่ประมาณ สองฟุต หกสิบเซนครับ ประมาณ สองฟุต โอเค เรียบร้อย ต่อไว้ใช้งาน เดี๋ยววันนี้นาทีต้องไปขายของที่งานวัดเลไล จังหวัดอ่างทองครับผม วันที่ ยี่สิบเจ็ด ถึง ห้า มกราคม ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบห้า ยี่สิบหก นาทีต้องไปก่อนงานวันนึง ประมาณ สิบ วันนะผม เริ่มขายนะ สิบ วัน สิบ คืน ต้องไปกินนอนอยู่ที่วัดเลยครับ วัด เลไล จังหวัดอ่างทองนะครับ ก็เตรียมอุปกรณ์ไว้ เดี๋ยวขายของงานวัดเสร็จก็จะกลับมา ไปหาปลากันครับ ขายของก็จะเหนื่อยหน่อย ทั้งวันทั้งคืนครับ งานวัดแบบนี้นะ กว่าจะเลิกขายก็ เที่ยงคืนตีหนึ่งแล้วนะครับ เดี๋ยวจะไปไลฟ์สดที่ ที่หน้างานอีกรอบหนึ่ง อันนี้เป็นไลฟ์ครั้งแรกครับผม ครั้งแรกที่เคยไลฟ์สดในช่องนะครับ รอกนาทีก็จะใช้เป็นตัวนี้ครับผม เป็นรอก Cat King Sharky T ครับผม เบอร์ สามพัน ตัวนี้กะว่ามาใช้ตีงานโหดๆครับ งานชะโดงานอะไรนะ เบอร์ สามพัน เลย Sharky T ครับผม Cat King Sharky T รอบนี้จะจับคู่กับคัน คันอะไรวะ รู้แต่เวท หก หกสิบสองครับผม เวทคัน หกสิบสอง คู่กับ ยาว หกฟุตหก ท่อนเดียวครับ หกฟุตหก เดี๋ยวจะไปตีปลาช่อนด้วยชุดนี้กันครับ กลับมาจากงานวัด เลไลที่ แสวงหาวิเศษชัยชาญครับ เตรียมอุปกรณ์ไว้กลับมาก็จะได้ ออกไปตกปลากันเลยครับ ถ้าใครว่างอยู่แถวแถว แสวงหาอ่างทองก็ไปเที่ยวได้นะผมงานวัด วัดเลไลฮะ เดี๋ยวนาทีจะไปขายของที่งานวัด เลไลครับผม สิบวันสิบคืนครับ อยู่ที่วัดเลย ยาวๆ แต่ว่าขายเสร็จเราก็จะไปหาปลากันเหมือนเดิมครับ เดี๋ยวหลังปีใหม่หน่อยๆนาทีจะได้อุปกรณ์ตัวใหม่มาครับผม อุปกรณ์ถ่ายทำตัวใหม่ เดี๋ยวจะพาไป จะหาคลิปใหม่ๆมาให้ดูครับ ช่วงนี้ปลาหายิงปลา หายากอยู่ครับผม ปลาไม่ค่อยลอยเลย ก็จะใช้เบ็ดตกเอาครับ กลางคืนก็ออกนะไปค้างคืนกันแถวแถวสุพรรณบุรีฮะ แต่ต้องหาอุปกรณ์การถ่ายทำคลิปชุดใหม่มาครับ วันนี้ก็เตรียมอุปกรณ์ไว้ เสียงดีครับรอกตัวนี้นะชอบเสียงมัน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือลูกปืนครับลูกปืนเยอะมากสิบ สิบบวกหนึ่งตลับหรือเท่าไหร่ผมไม่แน่ใจนะครับ เดี๋ยวดูก่อนว่ามันให้ roller มาเท่าไหร่ แต่เสียงดีครับสิบน่าจะสิบกว่า สิบกว่าลูกปืนครับสิบกว่าจุด สวัสดีคนดู สองพัน กว่าคนนะครับ เมื่อกี้ดูถึง สี่พัน นะ <laughs> เราจะมัดชุด สำหรับ ตก เขียดสดนะครับเดี๋ยวจะใส่ชุดปลายสายให้ดูนะครับว่าใช้ แบบไหนนะ บางทีก็จะใช้ตะกั่ว ตะกั่วเจ็ดกรัมนะครับ เป็นในตะกั่วตัวนี้ครับผมเจ็ดกรัมน้ำหนักเจ็ดกรัมครับ เจ็ดกรัม ใส่เข้าไปเลยครับ สอดเข้ารูมันไป ครับเข้าไปในสายลีดแบบนี้เลยครับให้มันวิ่ง ลื่นไหลดีนะ แล้วก็มาดูตรงรอยต่อสาย พี อี กับ กับสาย shock lead ครับผม นะครับให้มันผ่านไปง่ายๆเอานี่มันจะสะดุดหน่อยนึง แต่ว่ามันก็ถือว่าผ่านง่ายอยู่ครับเวลาปลาช่อนมันกัดนะครับ กัดปุ๊บเราจะส่งสายก็คือปล่อยให้มันลาก ลากฝั่งนี้ไป มันจะไม่สะดุด ตรงรอยต่อนะครับตรงรอยต่อสายแบบเนี้ย ถ้าถ้ามันสะดุดหรือว่ามันติดนะครับถ้าปลาปลาช่อนที่ระแวงนะครับ มันจะคายเหยื่อเลย นะครับให้มันผ่านรอยต่อง่ายๆครับ เสร็จแล้ว ก็จะใส่ ลูกปัดเข้าไปครับผมตอนนี้จะชอบใช้ลูกปัด สีเขียวนะครับรู้สึกว่าปลาช่อนมันกัดดีครับผม แต่ก็ไม่รู้นะครับคนอื่นอาจจะใช้สีอื่นหรือว่าไม่ได้ฟิกเรื่องสีอะไรก็ไม่เป็นไรนะครับแต่ที่น้าทีใช้จะใช้ลูกปัดสีเขียวแบบนี้ครับ ตะกั่ว ตะกั่วแล้วก็เป็นลูกปัด แบบนี้ครับ เสร็จแล้วก็จะใส่ ลูกหมุน ลูกหมุนเข้าไป เดี๋ยวลูกหมุนตัวนี้จะเล่าให้ฟังว่ามัน มันจำเป็นต้องใส่ไหมอย่างไงนะครับ เดี๋ยวหาก่อน เหลืออยู่ไม่กี่ตัวแล้ว ยังไม่ได้สั่งชุดใหม่เข้ามา ไปตกอยู่กองไหน เอาเจอแล้วครับ นะครับ ลูกหมุนจะเป็นลูกหมุนตัวนี้ครับ นี่ครับผม จะเป็นลูกหมุนตัวนี้ครับ ใส่เข้าไปต่อจาก ต่อจากลูกปัดครับผม นี่ครับ มันจะอยู่แบบนี้ครับ ชุดนึงจะมีสามชิ้น แบบนี้ครับ มีลูกหมุนอยู่ ลูกหมุนตัวนี้จะเอาไว้ล็อกคางเขียดไม่ให้มันหลุดออกจากตำแหน่งที่เรา ต้องการนะ ส่วนตัวเบ็ดเดี๋ยวจะใช้เบ็ดตัว ใช้เบ็ดเบอร์สองครับผม เบ็ดหนอนยางเบอร์สอง ใช้เบ็ดตัวนี้ครับ เบ็ดเบ็ดเบอร์สองของ วี แบท นะครับ วี แบท ใส่เข้าไป เราก็จะมัดเลยครับ มัดตรงๆกับตูดแบบนี้เลย โอเคครับ ก็จะมัด มัดเป็นเงื่อนธรรมดาที่ใช้ทั่วๆไปเนี่ยครับผม เงื่อนที่เราถนัดฮะ พันไปสักห้าหกรอบ เราก็ดึง มีใครใช้ฟันมัดเบ็ดมั้งครับ ผมใช้แบบนี้ตลอดเลย ครับผมมัดแน่นละ นะครับ เดี๋ยวจะจะใส่ ไอ้เจ้าลูกหมุนตัวเมื่อกี้ให้ดูนะครับว่ามันทำงานแบบไหน มันจำเป็นนะครับ จำเป็น สำหรับคนที่ใช้เหยื่อเขียดสดนะครับ เดี๋ยวจะ จำลองเขียดให้ดูแล้วกันครับผมจะใช้เป็นปลายางเนาะ เป็นปลายางเกี่ยวเข้าไปครับ อันนี้สมมุติว่ามันเป็นเขียดสดนะครับ เป็นเขียดสดเราก็จะเกี่ยวหัวมันเข้าไป ตอนเกี่ยวเขียดนี่รู้สึกว่าท่านที่จะเกี่ยวจาก ใต้คางขึ้นมานะครับ เกี่ยวจากใต้คางขึ้นมาทะลุ ด้านบนบนหัวครับผม ทะลุเกี่ยวมาแบบเนี้ย ก็หมุนลงมา ครับ มันจะได้แบบเนี้ยคว่ำลงมาลักษณะของมันครับ เสร็จแล้วเราก็จะเอาไอ้ลูก ลูกหมุนตัวนี้ครับผมคล้องเข้าไปใน คล้องเข้าไปในตัวเบ็ดแบบนี้ครับ คล้องเข้ามา แล้วก็ดึงสาย สายรีดไอ้สายสายต่อครับ shock lead ของเรา ให้มันตรง มันจะเป็นล็อก ล็อกไว้แบบนี้เลยครับ ล็อกคางเขียดเอาไว้ตรงตรงปลายเนาะตรงเบ็ดที่มันหยักลงมาเนี่ยครับ เสร็จแล้วเราก็จะเอา ปลายเบ็ดอีกตัวนี้ครับ ฝังเข้าไป ตรงตรงจุดที่มันโผล่เนาะวัดระยะให้ดีแล้วก็เกี่ยวเข้าไปครับ เนี่ย เบ็ดมันก็จะโผล่มาแบบนี้ แล้วไอ้ตัวปลายเนี่ยครับ เวลาเราลาก คางเขียดมันจะไม่หลุดมาอยู่ตรงตรงท้ายเบ็ดนะครับ มันก็จะอยู่เป็นรูปตัวเขียดเลย ส่วนคมเบ็ดก็จะอยู่ตรง แถวแถวเอวเขียดพอดี ซึ่งเวลาปลากัดปุ๊บดูดเข้าไปตุ๊บมันก็คือกลืนไปพร้อมกับเบ็ดเลยครับ แต่ว่าบางท่านนี่ก็จะใช้ เขียดเกี่ยวที่ปลายเบ็ดแล้วปล่อยเปลือยตัวออกมาเนาะให้เบ็ดอยู่ที่ตรงนี้ แล้วก็ใส่กาด อันนั้นก็ได้เหมือนกันครับผมสำหรับปลาแล้วแต่คนถนัดเนาะแต่ว่าผมจะใช้แบบนี้ตลอดเลยครับ เกี่ยวเข้าไปเราก็ฝังปลาย ปลายเกสรเบ็ดลงไปครับ หรือว่าถ้ามีกาดนะครับ ก็จะใส่กาดเดี๋ยวจะ ทำคลิป ที่ใช้เบ็ดกาดให้ดูครับผมเป็นตัวนี้ลักษณะเป็นแบบนี้ครับ ชุด ชุดปลายสายก็จะเป็นแบบนี้เลยครับผม นี่เอานิ่งๆหน่อย นี่ครับ ชุดปลายสายก็จะประมาณแบบนี้ครับ ทีนี้ก็ไปตีปลาช่อนกันได้แล้วฮะ พร้อมแล้วครับผม คือเตรียมเอาไว้ครับ เดี๋ยวไปขายของ งานวัดก่อนแล้วเดี๋ยว เดี๋ยวจะไปพาไปตกปลา ผมพร้อมลุยแล้วครับ ตอนนี้นะลากปลาช่อนได้แล้ว เดี๋ยวหลังปีใหม่นะที่จะใช้อุปกรณ์ตัวใหม่ทำคลิปแล้วนะครับ หลังปีใหม่หน่อยๆ เดี๋ยวจะได้ดู บรรยากาศ ยามค่ำคืนนะผม จะได้เห็นภาพในมุมที่แตกต่างออกไปเนาะ โอเคครับ นี่ก็เสร็จละอุปกรณ์ เตรียมอุปกรณ์ไว้ตีปลาช่อน ครบแล้วครับ เดี๋ยว เก็บ ก่อน โอเคครับ คลิปนี้น่าจะได้สักยี่สิบห้านาที เดี๋ยวนี้ต้องไปเตรียมของขึ้นรถก่อนครับ เอาไปขายของที่งานที่เลไล วัดเลไลจังหวัดอ่างทองครับ อำเภอแสวงหา เสร็จจากงานสิบวัน ก็ จะพาไปหาปลาเหมือนเดิมครับ ขายของงานวัดก่อน สิบวัน สิบคืนครับ กินนอนอยู่ที่วัดเลยยาวๆ เอาเก็บอุปกรณ์ก่อนครับ โอเคครับ เดี๋ยวเจอกัน ใหม่ไลฟ์หน้า อันนี้เป็นไลฟ์ครั้งแรกนะครับ ก็อาจจะมีติดขัดบ้าง แสงไฟอะไรอาจจะไม่ค่อยสว่างบ้างนะครับผม แต่ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ แล้วก็ ใครที่ยังไม่ได้ติดตามก็ช่วยกดติดตามให้กำลังใจนาทีด้วยนะครับผม เดี๋ยวไปเจอกันใหม่ ในไลฟ์หน้าครับ อาจจะไลฟ์ที่งานวัดก็ได้ครับผม เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศงานวัดไปพลางๆเนาะ โอเคครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ